สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ราศีเมษนะ ใครกำลังจะเข้ามาหาราศีเมษจากวันนี้ถึงเดือนเมษายนนะคะ วันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะ หมอแจนจะปักหมุดรายละเอียดไว้ ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ใต้ดิเอ่อเขาเรียกใต้คอมเมนต์นะปักหมุดไว้ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์บัญชีที่โอนยอด ดูดวงส่วนตัว ไอ ดี ไลน์ ราคา กฎกติกา แล้วก็สมัครสมาชิกช่องสิทธิพิเศษนะคะ หกสิบห้า บาท ได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะ ขอบคุณที่สนับสนุนนะคะ เอาละค่ะเรามาดูกันเลยนะว่า ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ การอ่านพลังงานหมอจะอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ตัวตนของคุณนะคะ พลังงานคนที่เข้ามาหาคุณ แนวโน้มความสัมพันธ์ สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต สิ่งที่กำลังเจอ ในความสัมพันธ์ แนวโน้มความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น อิทธิพลที่แฝงเร้นในความสัมพันธ์นี้ สิ่งที่คาดหวัง สถานการณ์ที่กำลังเจอตอนนี้นะคะ สรุปนะ ใบสรุป โอเค เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยนะ ว้าว ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเหมือนมีปัญหาอาจจะเกี่ยวข้องกับ คนที่ทำงานนะคะ ปัจจัยภายนอกนะคะ บุคคลที่สาม ความสัมพันธ์ที่มีอุปสรรค นะ ความสัมพันธ์ที่มีอุปสรรค มีอิทธิพลที่แฝงเร้นก็คือ เอ่อ มีอารมณ์แบบไม่พอใจ โมโห โกรธ หรือเรานะคะ ไปเจอใครบางคนที่ เราอยู่ใต้อำนาจในความสัมพันธ์นะนะ อยู่ใต้อำนาจในความสัมพันธ์ก็ได้ด้วย แล้วก็อยู่ใต้ under เขาในระบบงาน ในระบบการทำงานนะคะ อะไรสิ่งนี้ได้ด้วย และคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นบุคคลที่มีคนเข้าหาเยอะนะ มีคนเข้าหาเขาเยอะ มันก็เลยทำให้ มีคนอื่นนะคะ ที่ไม่ค่อย support สนับสนุน หรือคอยขัดขวาง มีอุปสรรคปัญหาในความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะ มันมีปัญหามาอยู่ตลอดนะ บางที เป็นความที่คนคนนี้ที่เราไปคุยหรือว่าปฏิสัมพันธ์นะคะ คือเขามีอารมณ์โมโหใส่เรา อารมณ์เกรี้ยวกราดเกรี้ยวโกรธนะคะ อะไรสิ่งนี้ และบางครั้งเขาก็จะเรียกร้องความสนใจจากเราอะนะ เรียกร้องความสนใจจากเราไม่พอนะ เรียกร้องความสนใจจาก คนอื่นๆนะที่ร่วมงานนะ หรือเพศตรงข้ามอะไรสิ่งนี้นะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเหมือนมืดแปดด้าน หาทางออกไม่เจอในความสัมพันธ์ เหมือนเราเป็นลูกน้องเขา เหมือนเรา เอ่อ เป็นเพื่อนเป็นคนร่วมงานนะคะเหมือนเขามีอำนาจมากกว่าเราในความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกน้องหรือคุณจะเป็นหัวหน้านะคะคนที่มาดูคลิปนี้นะคะ ทีนี้นะสถานการณ์ของไพ่อะนะคุณอะนะคะทบทวน จากวันนี้นะจากวันนี้ถึงเดือนเมษายนคุณทบทวน สิ่งที่คนคนนี้นะคะ สิ่งที่เราได้รับในความสัมพันธ์นี้เช่นรู้สึกอึดอัดรู้สึกหึงหวงรู้สึกเรายังไม่ได้เป็นคนของเขาหรือเขาอะยังไม่ได้แสดงออกความรู้สึกว่าให้เราเป็นแฟน นะมันมีความเจ็บปวดเสียใจแล้วก็มันเป็นปัญหาเราแบบถามหาคำตอบอยู่ตลอดเวลาว่าตกลงนี้เราเป็นคนพิเศษของเขาหรือยังเขาให้เราเป็นแฟนหรือยังนะคะมันเหมือนมืดแปดด้านอะนะอารมณ์ความรู้สึกของเรา ตัวเราอะนะคะอยากเป็นคนสำคัญของเขานะพยายามทำทุกอย่างอยู่เคียงข้างเขาคอยช่วยเหลือแก้ไขปัญหาในเรื่องงานหรือในเรื่องชีวิตของเขาก็แล้วแต่ที่เขามีปัญหาหรืออะไรแล้วแต่คุณเป็นผู้คอยช่วยเหลือแต่ความรู้สึกของคุณนะคะที่อยากจะพูดอยากจะบอกหรือในความสัมพันธ์นี้ที่แบบ เราไม่พอใจสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ เขาไม่ให้ความสำคัญกับเราเราก็ต้องเก็บไว้นะอดทนอดทนไว้นะคะอดทนคิดว่าเวลาผ่านไปเนี่ยนะในท้ายที่สุดถ้าเขาไม่เจอใครที่ถูกใจเขาน่าจะเลือกเรา นะคุณคิดสิ่งนั้นคุณคาดหวังสิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆนะตอนนี้คุณอะพยายามเอาชนะนะเอาชนะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเรียกความมั่นใจนะกลับมานะคะมาทบทวนแล้วก็ดูซิเอ๊ะ นะ ในความสัมพันธ์นี้มันเหมือนไม่มีทางออกนะคะเขาเรียกว่าการมืดแปดด้านในความสัมพันธ์เราไม่รู้ว่าเขาอะนะชอบเราไหมสนใจเราไหมมากกว่าเจ้านายลูกน้องมากกว่าเพื่อนร่วมงานไหมนะทำไมเขาไม่แสดงออกความรักรู้สึกเหมือนว่าเขาอะ เก็บหรือนะคะ ดองเราไว้ในความสัมพันธ์อะนะคะเหมือน นะผู้ชายที่อยู่ในโหลแก้วนะเห็นไหมคะพลังงานเดวิลนะคะ เราไม่สามารถไปจากคนคนนี้ได้ในความรู้สึกถ้าคุณยังร่วมงานกับคนคนนี้ถึงแม้ตัวคุณเองนะคะจะทบทวนแล้วว่า เราจะให้เขาเป็นแค่เพื่อนหรือเจ้านายหรือลูกน้องอะไรสิ่งนี้นะคะ เรารู้สึกว่าเขาอะนะคะคุยกับเราเฉพาะนะบางสิ่งบางอย่างนะหมายถึงหมายถึงว่าคุณได้คุยกับเขาหรือติดต่อสื่อสารเนี่ยเป็นการคุยแค่นิดๆหน่อยๆนะคุยนิดๆหน่อยๆอะไรสิ่งนี้นะถ้าอยู่ไกลกันก็คือคุยเฉพาะสิ่งที่เขาอยากต้องการหรืออยากจะสั่งเราอะไรบางอย่างหรือขอความช่วยเหลือนะคะสิ่งนั้นนะหรือสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เขา นะต้องการความสุขหรือต้องการความสบายหรือต้องการสิ่ง support หรือต้องการสิ่งช่วยเหลือนะคะเนี่ยนะคนคนนี้ก็จะทักหรือจะคุยกับคุณนะคุณกำลังเรียนรู้สิ่งนี้นะกำลังพิจารณา หมอว่าคุณรอสถานการณ์นี้ที่มันเหมือนว่ามองไม่เห็นทางออกในความรู้สึกของตัวเองแล้วก็มองไม่เห็นทางออกของความสัมพันธ์คุณเหมือนยอมให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความสุข นะมีความสุขความสบายใจนะคะการที่ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้เขาประสบความสำเร็จแต่ตัวคุณนะทนอึดอัดนะคะพูดไม่ได้นะหึงหวงหรือไม่พอใจในขณะที่คนอื่นอาจจะเกี่ยวข้องกับเขาหรือปฏิสัมพันธ์กับเขานะคุณไม่ได้สิทธินั้นที่จะแสดงความเป็นเจ้าของเจ้าของนะหรือ เขาไม่ได้ทำไม่ได้เสิร์ฟสิ่งนั้นที่มันเป็นความต้องการความสุขหรือเมื่อคุณเดือดร้อนอะไรบางสิ่งบางอย่าง คนคนนี้ ไม่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือหรือแก้ไขนะ ความขัดข้องหมองใจในความรู้สึกหรือในหัวใจของคุณนะคะเขาเอาแต่ตัวของเขาเอง นะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองและหมอเชื่อว่าคนนี้มีอารมณ์โมโหและเวลาที่คุยกับคุณเนี่ยนะคะบางครั้งก็ใช้คำพูดที่ไม่ดีนะคะที่กดคุณไว้อะเหมือนว่าเขารู้ว่าคุณน่ะ นะยอมทำเพื่อเขาเขาจะทำสิ่งไหนอะไรก็ได้คือคุณยอมในความสัมพันธ์เหมือนเขารู้ว่าเขาเอ่อเหมือนเขารู้ว่าตัวคุณอะชอบเขานะเขาก็เลยใช่ไหมคะทำเอาแต่ใจตัวเองอะไม่พอใจสสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่เขาต้องการคุณจะต้องเอามาบรรณาการเขา นะนึกออกไหมสมมติพอสิ่งนี้มีปัญหานะคะพอเขารู้สึกว่าจะมีปัญหาคุณก็จะเข้าไป support ช่วยเหลือแก้ไขนะคะปัญหาต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้เขาอะรู้สึกพึงพอใจพึงพอใจพึงพอใจอย่างมากอะไรสิ่งเนี้ยแล้วคุณอะก็คาดหวังว่านะเขาอะจะเห็นคุณเห็นคุณเนี่ยนะว่าเป็นคนสำคัญฉันเก่งที่สุดฉันคุยรู้จักกับเธอมานานแล้วฉันอยู่ตรงเนี้ยเคียงข้างเธอเสมอรอเธออยู่ตรงเนี้ยเมื่อไรเธอจะเลือกฉันหรือเมื่อไรเธอจะเปิดเผยความสัมพันธ์หรือเธอจะแสดงออกความรักนะว่าให้ฉันเป็นแฟนเธออะไรสิ่งเนี้ยนะ บอกว่าคุณรอคนนี้นานมากรอจนคุณเจ็บปวดเสียใจคุณเจ็บปวดเสียใจนะคะหมอบอกเลย เพราะพลังงานสิบดาบเนี่ยพอคุณคุยกับคนนี้พยายาม พยายามเรียนรู้นิสัยหรือทำอย่างไรก็ได้ให้เขาพึงพอใจหรือให้เขาถูกใจแต่มันก็กลายเป็นว่านะคนเนี้ยมีอารมณ์แบบเวลาที่คุยกับคุณอะเหมือนเอาแต่ใจตัวเองเหมือนควบคุมสั่งการบัญชาการ control แล้วก็คุณไม่ว่าพยายามจะเรียนรู้แค่ไหนหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ดีเท่าที่เขาพึงพอใจสักทีคุณรู้สึกสิ่งนี้เลยนะคะ ตอนนี้คุณกำลังคิดว่าคุณเนี่ยอยากจะออกจากความสัมพันธ์นี้ในอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยเหมือนคุณทบทวนแล้วว่า เหมือนฉันอยู่ตรงนี้เสมอเมื่อเธอต้องการแต่ เวลาที่ฉันต้องการเขาเขาอยู่ที่ไหนสิ่งนี้หมอเห็นพลังงานอันนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ นะพลังงานไพ่อะที่ซ่อนไว้นะคะประสบการณ์เก่าคือเขาเป็นคนเก่าคนเดิมนะคะไม่ว่าคุณอะจะมีความรู้สึกว่าเราจะลดระดับนะคะความรู้สึกของเราเราจะควบคุมไว้ไม่ให้รู้สึกเออไม่ให้รู้สึกกับเขานะเมื่อร่วมงานหรือได้เจอกันนะคะอยู่ในแฮงเอาท์ในเพื่อนในกลุ่มหรือในร่วมงานในบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเจอเนี่ยนะคุณจะไม่แสดงออก เหมือนการกระทำของคุณเนี่ยนะเหมือนสิ่งเก่านะเหมือนสิ่งเก่าในอดีตนะคะคุณจะไม่เอาแล้วเพราะว่าคนคนนี้ไม่ว่าคุยกี่ครั้งกี่หนหรือคุณจะพยายามแบบว่าเวลาที่คุยเนี่ยคุณจะมีความระวังนะคะระวังเพื่อไม่ให้เขาใช้อารมณ์แบบเด็กๆหรืออารมณ์กดหรืออารมณ์เกรี้ยวกราดเนี่ยแล้วมาปฏิกิริยาแค่เล็กน้อยเนี่ยทำให้คุณเสียใจหรือน้อยเนื้อต่ำใจนะคุณน้อยเนื้อต่ำใจ นะหมอเห็นสิ่งนั้นนะคะคุณอาจไปเกี่ยวข้องกับราศีมังกรหรือราศีเมษนะในอดีตที่ผ่านมาคุณพยายามนะพยายามเพื่อคนคนนี้พยายามทำตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเพื่อให้เขาเลือกคุณ นะคะตรงหรือเปล่านะช่วยบอกด้วยนะคะเพื่อน แต่ตอนนี้นะคะคุณบอกว่าจากที่ผ่านมานะคะ จากนิสัยที่คุณรู้จักคนนี้มานะตั้งแต่ที่ผ่านมาในอดีต คุณจะพยายามนะพยายามบังคับตัวเองมากกว่าไม่ให้รู้สึกเออไม่ให้รู้สึกไปสนใจเขาไปรักไปเคซี่เขาหรือคุณคิดคาดหวังหรือจินตนาการนะจินตนาการว่าเขาจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่คู่ควรหรือคุณสมควรได้รับนะคะเขาจะสนใจคุณเขาจะให้ค่าคุณหรือเขาจะนะให้คุณเป็นตัวจริงหรืออะไรสิ่งนี้นะคะ แต่สิ่งที่ได้นะคะเขากลับจุกจิกจู้จี้นะคะขี้บ่นนะคะเอาแต่ใจตัวเองและก็ที่สำคัญนะบางทีนะเขาก็เหมือนแบบว่าไม่ได้ให้คุณ เอ่อรู้จักดูนะคะหมายถึงว่าเขาอะพยายามไม่บอกนะคะไม่บอกบางสิ่งบางอย่างเออไม่ได้บอกให้ชัดเจนนะคะเวลาที่เขาจะทำอะไรไปไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะพื้นที่ safe zone ของเขาเนี่ยนะเขาไม่บอกนะคะเขาไม่บอกคุณนะคะเขาไม่บอกว่าอันนู้นอันนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะเขาไม่ได้ให้คำตอบเออเขาไม่ให้คำตอบกระจ่างนะคะสมมุติว่าคนเนี้ยบางทีก็คุยทักกับคุยกับคุณมาปุ๊บนะคะพอคุณทักไปทักไปบางครั้งเขาก็หนึ่งอาจจะไม่อ่านอาจจะไม่ตอบนะคะบางทีเราก็ดูว่าเออเมื่อไรเขาจะอ่านข้อความเมื่อไรเขาจะตอบข้อความสิ่งเนี้ยถ้าอยู่ไกลกันนะคะถ้ามันมีลักษณะในลักษณะว่า เออคุยกันบ้างนะคะอาจจะแชทหรือคุยเรื่องงานอะไรสิ่งเนี้ยแต่ทีนี้คุณพยายามส่งข้อความนะคะอันนู้นอันนี้อันนู้นอันนี้แต่คนเนี้ยนะก็เห็นน่าจะเห็นแล้วแหละว่าคุณส่งข้อความมาแต่เขาก็ทำเหมือนว่าไม่เห็นไม่มีเน็ตนะคะไม่ได้รับโทรศัพท์บ้างอะนะคะแบบอยู่ในโลกพื้นที่ส่วนตัวของเขาอะไรสิ่งเนี้ยไม่ได้อยากอธิบายอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรสิ่งเนี้ยไม่อธิบายนะคะไม่อธิบายให้คุณ ไม่อธิบายให้คุณฟังนะคะหมอเห็นสิ่งนั้นนะคะ เอาละค่ะความรู้สึกนะคะตอนนี้นะคุณน่ะ ก็คือเหมือนคล้ายๆเหมือนว่าถ้าคนนี้เป็นเจ้านายหรือมีอำนาจสั่งการหรือบัญชาการเนี่ยคุณพยายาม นะคะพยายามเหมือนประคับประคองหรือหรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนว่าโอเคเราเจอหน้ากันเราจะลดความรู้สึกของเรานะคะ ให้มันลดน้อยลงอ่ะเหมือนที่เหมือนที่เรามี passion ต่อเขาอ่ะนะคะแบบว่าเราจะรอดูหรือคอยดูแค่นั้นน่ะนะคะมันเหมือนว่าการคิดวนเวียนการคิดทบทวนว่าคนคนนี้ไม่ได้ลงทุนกับเรานะในความสัมพันธ์เหมือนเขาไม่เห็นค่าเราอ่ะถามว่าคุณรู้ไหมคุณรู้แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะคิดว่าคนนี้นะคาดหวังความร่ำรวยนะความร่ำรวยนะ เอ่ออาจจะชอบผู้หญิงที่รวยกว่าอะไรสิ่งนี้นะคะ ทีนี้คุณก็เลยคิดหรือเปรียบเทียบว่านะตัวตนของคุณหรือตัวคุณเนี่ย อาจจะไม่ได้มีนะไม่ได้มีศักยภาพที่หาเงินหรือคุณอาจจะมีแต่คุณอาจจะไม่ได้มีเงินที่ support หรือช่วยเหลือเขาหรือซื้อสิ่งนู้นสิ่งนี้เพื่อบรรณาการเขาอะไรสิ่งนี้หมอเห็นสิ่งนั้นนะคะ คล้ายๆสมมุติว่าคนนี้ ในรูปแบบบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่นะคุณจะต้องหาเงินหรือระดมทุนมาเพื่อให้เขาพึงพอใจอะไรสิ่งนี้นะแต่คุณไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้นะคนคนนี้จะทำแบบนี้กับหลายๆคนคุณอาจจะได้รู้คำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างนะสิ่งที่ คุณไม่รู้นะคะ คนคนนี้นะคะจะต้องการคุณเมื่อนะคะคุณจะเสิร์ฟความสุขหรือ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนเขาจะใช้คุณนะจะใช้ไหว้วานนะแล้วเสิร์ฟให้เขามีความสุขเช่นสมมติเขาอยู่คนเดียวเขาเหงาเขาไม่มีใครคุยเขาก็ทักหาคุณก็คุยกับคุณแต่ถ้าเขาอยู่ในโลกส่วนตัวหรือมีความสุขหรือไปจัดการสิ่งอื่นนะหรือมี ไม่ได้รู้สึกเหงาหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ได้ทักคุยกับคุณนะคะคุณก็จะรอเก้อว่าเออทำไมเขาไม่ทักอะไรสิ่งเนี้ยหมอเห็นพลังงานตรงนั้นนะคะแต่คุณก็ยังทำไมคะหมอว่าคุณก็ยังอยู่ในวงเวียนอยู่ดีอะนะคะอยู่ในวนเวียนของความรู้สึกของตัวของคุณเองนะ แปดดาบเนี่ยนะแบบหาทางออกไม่เจอเราอยากให้เขาพูดบอกอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่เขาไม่พูดคนนี้ไม่พูดหรอกนะคะหมายถึงว่าบางครั้งอ่ะจะคุยกับคุณก็แค่เรื่องงานนะคะคุยแค่นิดหน่อยนะคะคุณรออดทนรอคนคนนี้ด้วยความเจ็บปวดนะคะ ด้วยความเจ็บปวดเนี่ยอาจจะเห็นคนนี้นะคะคุยกับคนอื่นๆด้วยนะคะมีความหึงหวงในในพลังงานของไพ่แต่คุณไม่สามารถแสดงพฤติกรรมได้เพราะเขาให้คุณเป็นแค่ลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานหรือคนร่วมงานนะคะแค่นี้สิ่งนี้นะคะคุณก็เลยทำอะไรไม่ได้เหมือนเหมือนแบบน่าชื่นอกตมสมมุติว่าเราแบบว่าอยู่กับเพื่อนเราแล้วก็มีความสุขหัวเราะหรืออะไรเงี้ยแต่ในใจเราอะนะเราเจ็บปวดเสียใจนะคะคือแบบ เดวิลขึ้นอะนะเหมือนคุณเอาเขาออกจากหัวไม่ได้นะคะคิดวนเวียนวนเวียนแบบเฝ้ารอนะคะแล้วก็ไม่พอใจนะว่าเออสิ่งนี้เมื่อไรจะจบสักทีกับการที่เราแบกความรู้สึกนะมันเหมือนการแบกความรู้สึกที่เราไม่ได้บอกเขาด้วยซ้ำไปอะนะคะ หมอไม่อยากจะพูดในทำนองว่าเหมือนลูกน้อง หรือเหมือนเจ้านายนะคะ หมอไม่รู้นะว่าคุณแอบรักเขาข้างเดียว หรือเขาแอบรักคุณข้างเดียวเนี่ยในพลังงานที่ส่งมานะคะ นะพิจารณานะสิ่งที่หมอพูดหรือบอกบางครั้งเนี่ยนะคุณก็แบบว่าอยากจะแบบว่า นะไม่พอใจกับอารมณ์ตัวเองอะเบื่อหน่ายเราอยากจะจบกับเรื่องนี้ทำไมเราต้องมันเหมือนเรารักเราหลงคนนี้มากจนเกินไปแล้วมันเป็นภาระแบกความ ความรู้สึกของตัวเองนะคะเหมือนแคร์เขาอะอยากให้เขาสบายสิ่งนู้นสิ่งนี้นะและเราอะก็เก็บอารมณ์ความรู้สึกไว้ที่นะ น่าจะคิดว่าสิ่งที่เราอะไปไม่ได้นะไพ่มันแนะนำหมายถึงว่าเราคิดหรือเรายึดว่าคนนี้เป็นคู่ของเราหรือเป็นผู้ชายของเราหรือเป็นผู้หญิงของเรามองเห็นสิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆเหมือนว่าเราคิดว่าเขาอะในใจเราลึกๆอะคิดว่าเขาอะ เกิดมาเพื่อเป็นคู่กับเรานะอาจจะเป็นความคิดของเราฝ่ายเดียวแต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ได้คิดสิ่งนั้นเหมือนเราอยู่ในโลกของความเชื่อนะคะเนื้อคู่หรืออะไรสิ่งเนี้ยแต่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะไม่ได้รู้สิ่งนั้นเราก็เลยรู้สึกเหมือนว่าเฝ้ารออยากจะให้เขาอ่ะจำเราได้ว่าเออเราเป็นเนื้อคู่เขานะเราเป็นแฟนเขานะจากอดีตชาติเรามาเจอแล้วทำไมจำเราไม่ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ทำไมเธอไม่รักฉันสักทีทำไมเธอไม่ทำให้ฉันมีความสุขเนี่ยฉันสำคัญ พอหรือยังที่ฉันอยู่ตรงเนี้ยทำไมเธอไม่เลือกฉันสักทีฉันรออยู่ตรงเนี้ยนานแล้วเนี่ยนะเจ็ดถ้วยเออเจ็ดเหรียญเนี่ยนะคะความสัมพันธ์มันเป็นแบบเพื่อนมิตรภาพหรือคนร่วมงานความสัมพันธ์ที่ไม่ขยายการเติบโตเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยเดวิลเนี่ยนะคะความอยากของคุณอะ ทำให้เขาสดชื่นได้อย่างเดียวหรือเขาต้องการมีความสุขนะอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ได้จากเราไปอะนะ แต่ตัวเราถามว่าเนี่ยไงแปดดาบสิบดาบเนี่ยเห็นไหมคะไม่มีความสุขเลยและคนนี้นะไพ่ที่สรุปนะคะ เอ่อตอนนี้ตัวคุณนะอยากนะคะจะใจแข็งกับความรู้สึกสิ่งนี้เหมือนว่าไม่ให้เราใจอ่อนอะเหมือนเรารักสงสารเห็นอกเห็นใจพยายามช่วยเขาแต่เขาอะมองไม่เห็นสิ่งนั้นเลยนะคะ อืมคุณเจอใครไม่รู้เนี่ยนะบางครั้งพลังงานเนี้ยอาจจะไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณแล้วนะแต่มันอยู่ในความรู้สึกหรือคนราศีเนี้ยที่หมอแจงกำลังพูดอยู่นะคะ เหมือนว่าคุณโสดคุณดูแลตัวของคุณเองนี่แหละแต่คุณโฟกัสคนคนนี้นะในอารมณ์จิตวิญญาณหรือในความรู้สึกของ เอ่อของตัวของคุณนะไพ่มันก็เลยขึ้นมาหมอเห็นถึงราศีเมษเนี่ยนะคะกับราศีมังกรนี่แหละนะคะเพื่อนๆนะ มีอิทธิพลที่แบบ รอแล้วเสียใจอะแต่บางคนคือ ไม่ได้อยู่ในไม่ได้อยู่ร่วมงานแล้วไม่ได้คุยแล้วนะคะแล้วคุณพยายาม ทำใจอะนะพยายามทำใจแต่มันก็ยังคิด คิดวนเวียนอะนะคิดอยู่ในความรู้สึกแบบเอาเอาออกจากหัวไม่ได้เพราะมันแปดดาบมันเหมือนว่า เราอะนะคะคิดว่าเออหน้าเขาก็น่าจะชอบเราเหมือนกันน่าจะไปได้แต่เราเป็นคนที่ถอยหรือเป็นคนที่ห่างออกมาเองคล้ายๆแบบเนี้ยและเราก็มานั่งคิดว่าเออมันยังไม่มีคำตอบเขายังไม่ได้ทันได้บอกเราหรือพูดให้เราเข้าใจว่าเออเขาไม่ได้ชอบเรานะหรือเราไม่ได้ชอบเขาอะไรสิ่งเนี้ยมันไม่มีการบอกเป็นกิจจลักษณะแต่การกระทำที่คุณทำและคุณเฝ้ารอคนคนนี้นะคะความสัมพันธ์มันเหมือนแบบ ตอนนี้มันเป็นความเสียใจหมอว่าคุณห่างและคุณตัดสินใจหรือปล่อยวางแล้ว เพราะเวลาคุณอยู่กับคนนี้นะหมอเห็นถึงพลังงานของความอดทนนะคะอดทนว่าถ้าในอนาคตยังมีคนนี้อยู่คุณจะอดทนและคุณก็รู้สึกเหมือนว่า ด้อยค่าหรือไร้ค่าหรือฉันไม่ได้เป็นคนสำคัญของเขาเหมือนเขากดอารมณ์ความรู้สึกของเรานะคะพยายาม ตอนนี้น่าจะไม่ได้อยู่กันในชีวิตแล้วนะคะคนคนนี้กับคุณนะนะบางครั้งนะคะน่าจะแอบส่องทางโซเชียลออนไลน์ของเขาบ้างอะไรสิ่งนี้นะน่าจะมีคนคนนั้นน่าจะมี Facebook โซเชียลออนไลน์ที่ที่อะไรคะ เอ่อที่เปิดแบบสาธารณะนะคุณก็พยายามส่องหรือดูว่าเออเขาคบใครเขาไปไหนกับใครหรืออะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่บอกเหมือนมองเห็นถึงสถานการณ์ของคนที่แอบมากกว่านะคะ แอบอะหมอเห็นสิ่งนั้นจริงนะคะแอบแบบ เหมือนเรารู้สึกกับเขามากกว่าที่เขารู้สึกกับเรานะอันนี้สิ่งที่เข้ามาในของไพ่นะคะเพื่อนๆนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพลังงานไพ่มันอาจจะสลับกันได้ก็ได้นะคะเพื่อนๆพลังงานไพ่มันขึ้นในลักษณะเหมือนว่าเราชอบเขาเราสนใจเขามันยังอยู่ในหัวของเรามันก็เลยไพ่มันก็เลยขึ้นมาสิ่งนี้ว่า ใครที่มันยังเข้ามาในชีวิตเราหรือในความรู้สึกหรือเชื่อมโยงกับพลังงานของไพ่นะคะสิ่งนั้นนะมันก็เลยเข้ามาในในพลังงานของไพ่นะคะบางครั้งนะคะบางคนคุณก็ยังเกี่ยวข้องกับคนนี้แต่คุณก็ยังรู้สึกเหมือนว่าเราทำใจไม่เราไม่สามารถเป็นเพื่อนกับคนที่เรารักหรือแอบรักได้นะคะเราทำใจไม่ได้เพราะเวลาเราไปใกล้เขาเราเจ็บปวดเสียใจแม้กระทั่งเหมือนเขาสะกิดเรานิดหนึ่งใช้คำพูดหรือการกระทำนะเราจะรู้สึกเสียใจหนักมากหรือน้อยเนื้อต่ำใจนะคะถ้าเขาโมโหใส่เราอะนะคะแบบอารมณ์โมโหใส่เราหรือเกรี้ยวกราดอะไรสิ่งนี้เหมือนว่า เออไม่รักไม่รักเราไม่ว่านะแต่ทำไมต้องทำอารมณ์โมโหเกรี้ยวโกรธเกรี้ยวกราดใส่เราอะไรสิ่งนี้เวลาเราทำไม่ได้อย่างใจหรือไม่สบอารมณ์เขาอะเหมือนโกรธอะไรสิ่งนี้โมโหอะไรแบบนี้นะคะทำแบบนี้เหมือนแบบไม่แคร์เราเลยอะนะคะเรารู้สึกไม่มีความสุขไม่ happy ตอนนี้คุณนะนะคะพยายามนะกำลังจะเรียนรู้สิ่งใหม่นะสิ่งใหม่ที่คุณจะต้องรู้ว่า ตัวคุณอะไม่ควรรู้จักกับใครชั่วแวบเดียวนะเหมือนน่าจะย้อนไปในอดีตแบบแวบแรกที่คุณรู้จักหรือเห็นเขาเนี่ยเราคิดหรือรู้สึกว่าคนนี้คู่เราหรือแฟนเราหรือคนของเรา นะคะคือมันเร็วเกินไปทีนี้พอเรารู้จักคนคนนี้นานไปนานไปมันก็เลยเป็น energy พลังงานของการรอคอยของความเจ็บปวดที่เราอ่ะไม่ได้ความสัมพันธ์และเราก็เห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันทำร้ายใจเรา ทำร้ายใจเราอะนะคะมากๆอะนะคะแล้วคุณก็มันหาทางออกไม่เจอในความสัมพันธ์เหมือนเรารอนะบางคนก็ยังอยู่ในสถานการณ์บางคนก็อยู่แค่ในหัวในความรู้สึกของคุณที่คนคนนี้นะ เหมือนว่า เข้ามาเพื่อทำให้ชีวิตคุณอะเจ็บปวดเสียใจ นะคะเจ็บปวดเสียใจ คิดถึงทีไรคุณก็ยังเจ็บปวดเสียใจในเรื่องนี้เรื่องนี้สิ่งที่คุณทำนะคะในความรู้สึกของคุณมันเป็นไพ่ของความเสียใจนะคะเสียใจไม่ได้ยังใจบางทีนะคะ บางทีนะเรายังรักคนคนนี้อยู่แต่เราก็ต้อง เอ่อลาออกจากงานหรือไม่ไปตรงนั้นแล้วนะคะเสียใจหรือไม่ไปยุ่งกับเขาแล้วแต่เราก็เสียใจเมื่อนึกถึงพลังงานของเขาอะนะคะเสียใจแบบ เขาคุยกับคนอื่นเขาไม่แคร์เราเลยอะไรสิ่งนี้นะคะเขาเขาไม่สนใจเขาทำเมินเฉยกับเรานะอะไรแบบนี้นะคะแต่ถ้าอยากจะใช้งานเราหรือเรามีผลประโยชน์ปุ๊บเขาก็จะเห็นค่าตอนที่จะใช้งานกับเราอะหรือจะพูดดีตอนใช้งานอะหมอเห็นสิ่งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆไหนช่วยบอกสิว่าพลังงานสลับกันหรือเปล่านะคะแบบ อันนี้มีคนมาสนใจมีคนมารักมาหลงหนูนะหมอหมูหนูไม่ได้ไปหลงเขาอะไรสิ่งเนี้ยลองคอมเมนต์บอกนะคะว่าเออมันตรงกับคุณกำลังเป็นสิ่งนี้ไหมหรือที่ผ่านมานะคะ บางครั้งมันเป็นพลังงานที่เข้มข้นของอารมณ์ความรู้สึกที่คุณอะยังไม่ได้ปล่อยอารมณ์ความรู้สึกจากคนคนนี้ไปไม่ว่านะคนคนนี้จะหายหรือห่างกับคุณไปนานแค่ไหนพลังงานของไพ่มันยังมีความเข้มข้นอยู่นะคะก็คือความเจ็บปวดเสียใจที่เรายังหลงเหลือในตัวตนของเรานั่นแหละค่ะเพื่อนๆนะคะบางครั้งเรานึกเราก็อีโก้ของเราก็ขึ้นมาว่าโอ้เราโมโหเราแบบหาคำตอบอะเราถามว่าทำไมทำไมฉันดีไม่พอหรอทำไมทำไมอยู่อย่างเงี้ยนะว่าฉันเก่งไม่พอหรือฉันโดดเด่นไม่พอหรือฉันสวยไม่พอหรือฉันรวยไม่พอแล้วทำไมเขาถึงไม่เลือกฉันอะไรสิ่งนี้นะและทำไมเขาถึงต้องมาโหใส่ฉันนะคุณแบบหาคำตอบไม่เจอเราก็เลยไม่ได้ปิดนะแบบ closure นะคะแบบไม่ได้ปิดจบความสัมพันธ์ทั้งทั้งที่ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้เริ่มเลยมันไม่ได้เริ่มเป็นแฟนเลยมันไม่ closure ในอารมณ์ความรู้สึกของเราเองแค่นั้นที่ที่มันมืดแปดด้านอะนะคะว่าเอ้ยอะไรยังไงอะไรสิ่งนี้นะคะ ส่วนใครถ้าสนใจนะจะเอาคำตอบเป็นของคุณเองอย่าลืมนะว่าหมอแจนอ่านพลังงานรวมนะคะอย่าเพิ่งทึกทักว่าเอ้ยมันจะใช่มันจะตรงนะคะอาจจะไม่ตรงก็ได้นะหรือพลังงานสลับนะคะเพื่อนๆนะส่วนใครที่อยากจะเอาคำตอบเป็นของคุณเองก็ดูดวงส่วนตัวนะคะเพื่อนๆนะเอาละค่ะกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกดแชร์ได้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ